ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมยังจำคลิปฟาร์มปั๊มแผ่นเสียงของผมได้ไหมคลิปฟาร์มปั๊มแผ่นเสียงจาก creeper ในเวอร์ชั่นก่อนอะคือพอมาพอผมลองเอาฟาร์มนั้นมาทำปัจจุบันมันปรากฏว่าฟาร์มทำไม่ได้นะวันนี้ก็เลยจะมา วันนี้ก็เลยจะมาอะจะมาลองทำฟาร์มอันนั้นอีกรอบนึงแล้วกันนะฟาร์มปั๊มแผ่นเสียงแบบใหม่ในเวอร์ชันหนึ่งจุดเก้านั่นเองนะทุกคนไป อ่าคือก็คือแบบผมมาทดสอบมาแล้วก็คือ skeleton อยู่ตรงนี้ creeper อยู่ตรงเนี้ยคือ skeleton ยิง creeper creeper ระเบิดตุ้มฟาร์มฟาร์มพังเลยเพราะฉะนั้นเราเพราะฉะนั้นเรามาทำรูปแบบใหม่อีกแบบรูปแบบหนึ่งแล้วกัน มาขั้นแรกเลยเอากระจกมาฮะเอากระจกเอา tripwire hook string hopper chest redstone เอ่อพิส sticky piston redstone torch แล้วก็ target อ่าฮะ ของก็ประมาณนี้ทุกผู้ชมเนาะแล้วก็อ่าเราจินตนาการดูนะตรงนี้เป็นจุดที่ creeper ตกมาตรงนี้เนาะอ่า ตรงนี้คือจุดที่ creeper จะอยู่นะทุกคนตอนนี้เราต้องวาง tripwire hook ไม่ใช่ว่าต้องวางแบบอ่า tripwire hook อ่ะมันเรียกมันเรียกมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันเรียกว่ากับดักเส้นกับดักเส้นเส้นเชือกละกันอ่ะตรงนี้เป็นจุดที่ creeper อยู่เราต้องมีกับดักเส้นเชือกตรงนี้เราขุดตรงนี้ออก วางเป็นบล็อกเต็มฮะวางเป็นบล็อกอย่างนี้ อ่า tripwire hook ต้องการสามบล็อกฉะนั้นขุดตรงนี้วางแบบนี้ อ่าฮะเอา tripwire hook กับ string มาวางแบบนี้แบบนี้ string อย่างนี้ ถ้า creeper ตกลงมาจะตกมาพอดีตรงนี้ก็แปะอย่างนี้อย่างนี้ งี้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 อ่ะฮะ ตรงนี้ก่อนก่อนอื่นเราต้องต่อ hopper ไปก่อนฮะ เงียบเงียบ เงียบ กล่องเราจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ กล่องอยู่นี่ แล้วก็ hopper มาเออทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม hopper มันเป็นสามมิติเพราะว่าอันนี้คือผมผมลง resource pack มานะฮะให้ให้มันอย่างนี้ด้วยให้มันเห็น hopper ที่ทาง hopper ด้วยถ้าเผื่อใครสนใจผมอาจจะถ้าเกิดเผื่อใครสนใจผมจะทิ้งผมจะตอบผมจะไปผมจะไปตอบเมนต์ละกัน อย่างโอเคพอวาง hopper แบบนี้เสร็จนะฮะวางแบบนี้ วางปิดไปเลย อ่าฮะ ตรงนี้ หลักการก็คือ creeper ตกลงมาปุ๊บไอ้นี่อันนี้ต้องนี้ต้องปิดอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องวาง sticky piston ด้านล่าง อย่างนี้อ่ะ แป๊บนึงนะฮะ ตรงนี้วางกระจกอ่ะฮะ sticky piston ต้องดันให้อืมต้องดันต้องต้องต้องดันขึ้นตลอดเวลา ต้องดันขึ้นตลอดเวลาฮะตรงนี้ขุดลงมาด้านล่าง วาง redstone torch เลย อ่ะ พอ sticky piston ดันขึ้นตลอดเวลาเสร็จอย่างนี้ skeleton ก็ไม่สามารถเห็น creeper หรือเห็นไอ้เราก็เลยฝั่งนู้นได้นะฮะแล้วก็วาง redstone ต่อ redstone เลยฮะ นี้ งี้งี้ ตรงนี้เนื่องจากว่าเพื่อเพื่อประหยัดการประหยัด redstone เนาะเปลี่ยนตรงนี้เป็นบล็อก target ฮะเป็นการประหยัด redstone และและและลดวงจรให้สั้นลงอ่ะ แล้วก็วางแล้วก็วาง tripwire hook ใหม่ นี่ พอ creeper ตกลงมาตรงนี้เสร็จนะคะ skeleton จะเปิดตรงนี้ตรงนี้จะเปิดพอดี อันนี้ขุดออกด้วย อ่ะ พอตกลงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ creeper จะอยู่ตรงนี้ skeleton อยู่อยู่ฝั่งนี้ แล้วเราก็จะอยู่ฝั่งนี้ อ่ะ ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ต่อก็อุดเลยฮะ อุดแบบนี้ แต่พอ creeper ตกลงมาเสร็จเราให้ creeper ตายทีละตัวเนาะ เพราะฉะนั้นเราตรงนี้เราต้องขุดออกอย่างนี้ แล้วก็วาง sticky piston แบบนี้ นี้แบบ นี้ เอ้ยไม่ใช่ แบบนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็ก็ต่อก็ก็ต่อก็ต่อไฟให้ sticky piston เลยฮะ ตรงนี้วางกระจกด้วย เออปึ๊บ อ่ะ ต่อไฟไปเลย ต่อไฟแบบตรงๆไปเลยฮะ เอ่อ แบบนี้ ปึ๊บ แบบนี้ อ่ะ โอเค เราลองทดสอบดู ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้ ด้านบนต้องปิด และตรงนี้ก็ต้องเปิด ซึ่งด้านบนนี้ปิด ตรงนี้เปิด โอเค ใช้ใช้งานได้ฮะ อ่ะฮะ แล้วก็อุดอย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะฮะ ตรงนี้ก็อุดแบบนี้ไปเลย และส่วนตรงนี้นะคะ ให้คือฟาร์มเก่าเราสามารถวาง skeleton ติดกับตรงนี้ได้เลยเนาะ แต่ว่าแบบใหม่ creeper มันจะมันจะระเบิดเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องต่อมาห่างๆสักประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าบล็อกนะทุกคนเนาะ พี่ครับ skeleton จะไม่เห็น creeper หรือเปล่า skeleton เป็นหนึ่งในมอนที่สายตาดีที่สุดตัวหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเราวางห้าบล็อกนี้ก็ก็เหลือๆทุกคน ขอแค่ไม่ให้ใกล้เกินไปอ่ะสามบล็อกนี่คือ creeper ระเบิดสี่บล็อกก็เริ่มก็ก็เริ่มไม่เห็นต้องประมาณห้าบล็อกค่ะถึง skeleton จะยิง creeper แบบแล้ว creeper ไม่ระเบิดฟาร์มเราจริงนะฮะ อ่าผมเผื่อหกบล็อกเลยก็ได้เผื่อเผื่อเพื่อความมั่นใจนะคือคือหกบล็อกไปเลยอ่ะเอาหักให้แต่อย่าเกินประมาณสิบบล็อกถ้าสิบบล็อก skeleton เริ่มไม่เห็นละ คือไม่ใช่แค่ skeleton เห็น creeper นะต้องให้ skeleton เห็น iron golem ด้วยเนาะ โอเค อันนี้เราก็ต่อท่อแบบนี้เลยฮะ อ่ะตรงนี้เราก็จะอุดแบบนี้ อ่ะฮะ ตรงนี้เราต้องเอา skeleton มาใส่ในนี้เนาะทุกคนปึ๊บอุดอย่างนี้ฮะ อุดหลังคาให้เขา ตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมา เข้าเข้ารูเข้ารูเข้ารู ตามมาตามมา มันไม่เข้ารูแฮะ มานี่ มานี่มานี่ บังคับดีกว่า ผมใช้เรือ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 ฟึบ นายยิงฉันไม่เข้าเหรอ skeleton คุง นายยิงฉันไม่เข้าเหรอเพื่อน มานี่ขึ้นเรือขึ้นเรือ ขึ้นเรือ เออ อย่างนี้ชึบ phantom เหรอ ผมได้ยินเสียง phantom ไม่เอาดิ ไม่เอาเป็นมาทุก part เลยเนี่ย ผมเก็บธนูไว้ใน inventory ด้วย น่ารำคาญจังเลยเออแป๊บนึงนะ ต้องรีบลากแฟนโอเคโอเคยังไม่เช้ายังไม่เช้า เออ โอ้สามอัน เออ อืม มาดิ ลงมาดิ phantom มาดิ โอเค โอ้ยมาโทรผมเกลียดมันน่ะ นายนี่นายที่จะมาขัดขวางทุก part เลยใช่ไหมฮะ เออ ขุด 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 จึ๊บ โอเค อย่างนี้ ไม่ใช่ จึ๊บ name tag อ่า อุด จะชิดหน่อย อุด อุด โอเค ฟึบ อ่า เสร็จแล้วฮะ แล้วก็ skeleton ก็อยู่ในนี้ตลอดไป แล้วก็ผมใส่ เนื่องจากผมใส่ name tag แล้ว skeleton จะไม่มีทาง respawn หายไป ช่างช่างเรื่องชื่อ ชื่อ ชื่อช่างมัน โอเค ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วแล้วก็เอาแล้วก็เลยมาใส่ตรงนี้เนาะ อ่ะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กว้างประมาณสักสองบล็อกประมาณนี้นะทุกคนเอาแล้วก็เอาไว้แล้วก็เรียนมาใส่ โห ตัวเป็นเม่นเลย โดน skeleton ยิงเป็นเม่นเลย โอเค เก็บของหน่อย เก็บอันนี้ไป เก็บนี้ไป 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 เก็บนี้ไปอ่ะฮะ เก็บนี้ไปด้วย แล้วก็เอาฟักทองกับอันนี้มา โอเค ตรงนี้ปึ๊บ สร้างไอ้แล้วเสก iron golem มาเลยฮะทุกคน อุดกรอบให้ด้วย อุดกรอบ อุดกรอบ อ่าฮะ ชึบ ชึบ ลง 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 ลงไป โอเค แล้วก็อุดหลังคาหน่อย อ่าฮะ โอเค แล้วเราลองทดสอบดู ลองทดสอบดู ถ้าเกิด ถ้าเกิดตรงนี้หายไป skeleton ต้องยิง iron golem ได้ ถ้าเกิด iron golem ได้คือฟาร์มใช้ได้ เห็นไหมเอ่ย ผมเห็นไหมเอ่ย เหมือน โอเค skeleton เห็น iron golem ฮะ มันเห็นผมหรือเปล่า มันเห็นใคร นั่นก็ต้องขุดตรงนี้ลงมาหน่อย อันนี้ขุดลงมาหน่อย อันนี้ขุดลงมาหน่อย อ่ะโอเค skeleton ยิง iron golem ได้แล้วฮะ อ่าฮะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย skeleton เห็น iron golem ไหมเอ่ย ฮัลโหลจึ๊บ อันนี้คือผมต้องขุดลองขุดกระจกออกดู อ่ะฮะ ตรงนี้ไม่มีกระจกแล้วใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีกระจกแล้วฮะ เห็นไหมเอ่ย skeleton เห็นไหม ผมเห็นไหมเอ่ย ผมต้องเหยียบ iron golem มาหน่อยแล้วกัน ดันดัน iron golem มาหน่อย ชึบชึบเออ นี่ไง อ่า โอเค โอเค เราต้องดัน iron golem มาประมาณนี้ โอเค ทีนี้ skeleton ก็เห็น iron golem แล้ว แล้วก็อุดนี้ไปเลย อ่ะ ทุกคน อันนี้คือฟาร์ม ตัวฟาร์ม ตัวฟาร์มสำหรับ เอ่มยังไงดีอะตัวฟาร์มที่ไว้ทำแบบไว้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 ฆ่าเพื่อหาแผ่นเสียงเสร็จแล้ว แล้วตัวต่อส่วนต่อไปก็เป็นส่วนต่อไปก็เป็นอันนี้ฮะ เป็น creeper ฟาร์ม creeper นั่นเองเนาะ อ่า ตรงนี้ผมขอผมขอต่อเป็นสามบล็อกแบบนี้ อ่ะฮะ สามบล็อกแบบนี้เสร็จ มันต้องเหลือบล็อกเดียวอย่างนี้อ่ะฮะ โอเค จะเป็นทางเส้นทางดีแบบนี้ จินตนาการหน่อยทุกคน จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ตรงนี้ ผมว่าผมผมว่าทำเป็นสามสามบล็อกก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยรวบน้ำเป็นที่เดียว ค่อยจัดการเรื่องระบบส่งอีกที วางมันอย่างนี้ฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็วางแบบนี้ไปเลย วางแบบนี้เนาะ ผมขอปูพื้นฐานก่อนแบบนี้ ปูฐานแบบนี้อะฮะ จากนั้นก็ต่อขึ้นไปฮะ อันนี้ก็ อันนี้มันเหมือนมันเหมือนฟาร์ม monster ทั่วไปเลย มันเป็นมันเป็นฟาร์ม monster ดีๆนี่เองแหละ แต่ว่าให้ creeper เกิดแค่ตัวเดียว อันนี้คือต่อไปเลยฮะ ต่อไป อืมประมาณสักสามสิบบล็อก ประมาณสามสิบบล็อกนะ อืม จริงๆก็ลดไปสักสองบล็อก ประมาณยี่สิบแปดพอ เพราะว่าเพราะเพราะเพราะความคลิปเพราะ creeper ก็ก็อยู่สูงจากตรงนี้อีกสองบล็อก เพราะฉะนั้นก็สามก็เป็นสามสิบพอดี ตอนนี้ลดไปประมาณยี่สิบแปดบล็อกแล้วกัน เอาไงเอาคือคือจริงๆความสูงเท่าไหร่ความสูงก็ได้ก็ได้เลยแต่ห้ามเกินห้ามเกินประมาณสามสิบสองอ่ะ คือประมาณยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดอ่ะกำลังกำลังดีเลยทุกคน โอเค ตรงนี้เราต่อทางแปดแปดบล็อกฮะหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อันนี้ก็แปดบล็อกฮะ สี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค ตรงนี้ต่อขึ้นมาแบบนี้ฮะ ก็ก็ทำเป็นฟาร์มก็มันคือฟาร์ม creeper แล้วนะทุกคน โอเค ล้อมกรอบเสร็จแล้วก็ต่อมาอีกต่อประมาณต่อมาอีกอย่างนี้ฮะ ตรงนี้เราปูเลยฮะ ปูแบบนี้เลยแล้วปูตรงนี้เสร็จแล้วนะทุกคนนะ ตรงกลางตรงนี้ต้องเป็น snow golem ไว้ตรงกลางตรงนี้นะฮะ เออ ปักท็อตหน่อย ไม่ได้ทุกคน อันนี้คือผมลองวาง snow golem แล้วมันไม่ได้ฮะ มันทำให้ creeper ระเบิดระเบิดระเบิดก่อน ก่อนที่ก่อนที่มันจะ อันนี้เป็นด้านล่างแล้ว snow golem ไม่ไม่ตายเหรอ เออโอเค ขอโทษนะ snow golem แพ้น้ำฮะ ขอโทษด้วย snow golem ช่วยอันนี้หน่อย ช่วยตายไปเถอะนะ นี่ก็ยังนี่ก็ยังกัดผมเก่งจังเลย จึบ เออ มาดิ phantom อืม โอเค ตรงนี้เปลี่ยนแผนฮะ เราจะเราจะทำเป็น creeper tower แบบเดิมก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอันนี้ จริงๆจริงๆทำแบบเดิมก็ก็คลิปเราทำให้การันตี creeper เกิดได้ วางน้ำแบบนี้ฮะ อ่ะฮะ วางน้ำแบบนี้เสร็จปุ๊บไงต่อ วางน้ำแบบนี้เสร็จปุ๊บถ้าเกิดถูกน้ำก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะฮะทุกคนเอาโต๊ะ craft มา แล้วก็ craft slab อ่ะ จริงๆใช้เป็น slab ก็ได้ pressure plate ก็ได้เนาะแต่ผมใช้เป็น slab แล้วกัน slab นะฮะวางแบบ อันนี้เป็น อันนี้เป็น อ่า ตรงนี้เป็นกำแพง อันนี้คือกำแพงนะ เราปลูกกำแพงเพื่อเพื่อ mark ไว้ก่อน ไม่ใช่ดิไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่กำแพงโทษที อันนี้ไม่ใช่กำแพงแป๊บนึง เมาอะไรของผมเนี่ย จุบ อันนี้กำแพงอ้ายไม่ใช่ อันนี้คือกำแพงฮะ โอเค การที่จะทำให้ creeper นะครับบังคับ creeper เกิดอย่างเดียว เราต้องวาง เราต้องมีพื้นที่หนึ่งคูณหนึ่งและ แต่ว่าพื้นที่หนึ่งคูณหนึ่งไม่พอ เราต้องมีความสูงเท่าตัว creeper ก็คือความสูงก็คือประมาณหนึ่งบล็อกกับอีก slab เอ้ยกับอีก trapdoor เนาะ อ่าดูดูผมทำ มาอีกแล้วเหรอ ถามจริง ตัวเดียวก็มานั่นเหรอ โอเค วางวางอย่างนี้ฮะ วางเป็นวางเว้นวางอย่างนี้ อ่าแป๊บหนึ่งนะ อ่า ฮัลโหล น่ารำคาญนะทุกคน คือเป็นมอน เป็นมอนที่น่ารำคาญมากเลยประเด็น เจ้าเนี่ย มานี่ดิ เออ ปึ๊บ ปึ๊บ ถึงไหนละ เราวางวางบล็อกอย่างนี้ฮะ วางเว้นวางอย่างนี้ เพื่อให้ เพื่อให้ เพื่อให้พื้นที่ creeper เกิดมีแค่หนึ่งคูณหนึ่ง ถ้าเกิดเราวางแบบเนี้ย วางแบบเนี้ย มันจะมีพื้นที่สองคูณสองทำให้แมงมุมเกิด แมงมุมแย่ง creeper เกิดได้ ซึ่งไม่ดีฮะ วางแบบนี้เลย อ่ะ วางแบบนี้นะทุกคน แต่ทำอย่างนี้ creeper creeper ก็ไม่ creeper ก็ไม่สามารถเดินเดินตรงนี้ได้เพราะว่า เอ ไอ Minecraft ไม่ไม่ เอ ไอ Minecraft เพราะว่าเพราะ เอ ไอ Minecraft ถ้าเกิดมีบล็อกด้านหน้าเป็นบล็อกอากาศหรือบล็อกด้านหน้าไม่มีบล็อกมันไม่มอน Minecraft จะไม่มอน Minecraft จะไม่เดินตกลงไปเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเอา trapdoor มาปูนะฮะกำแพงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยฮะ
ก็เพราะภาพนี้นะสิ แม่รู้นะป้อง เมื่อเช้าที่ป้องรีบออกจากบ้าน ป้องไม่ได้มาหาไปรษณีย์
โอเค
แต่ป้องทิ้ง
ตรงนี้นะฮะ อ่ะ creeper จะสูงตอนที่ตอน creeper จะสูงประมาณหนึ่งบล็อก แต่ไม่ถึงสองบล็อก เพราะฉะนั้นเราต้องวางแบบนี้ วางปู trapdoor แบบนี้ไปเลยนะทุกคน ทำอย่างนี้นะคะ เป็นการบังคับให้ creeper เกิดเท่านั้น เอ่อ แต่จริงๆจริงๆลูกซอมบี้ก็เกิดได้แหละ แต่ลูกซอมบี้โอกาสเกิดน้อยมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงฮะ แต่ก่อนปูหลังคาเรามาปูตรงนี้ก่อน
สายไปกับหมอนะสิ
อ่ะ
ก็เลยคิดว่าแม่ยังไม่จบเรื่องหมอ แต่แม่ก็อธิบายแล้วนะว่าแม่มาเพราะเรื่องของป้อง
โอเค แล้วจากนั้นก็ปูตรงนี้เลยฮะ ปูหลังคาเสร็จแล้วทุกคน แต่ผมรำคาญรำคาญ phantom มากเลย ผมไปนอนเถอะ รำคาญน่ะ คือแบบ ตรงนี้อุดหลังคาเลยฮะ โอ้ เจ็บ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  อุดหลังคาเลยทุกคน อุดแบบนี้ไปเลย ให้ ให้บักให้มอนมันให้ creeper เกิดได้นะฮะ ปาก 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 โอเค ชืบด้านล่างตรงนี้เราก็ทำเราก็ทำนี่เลยทุกคน มี creeper ไหมเนี่ย ด้านล่างตรงนี้เราทำเป็นทางรางน้ำมาเลยฮะ โอเค โอเค ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ โอเค ผมว่าผมรู้จุดผิดละ จุดตรงนี้ฮะ จุดนี้เราผิด มาเลยอีกหนึ่งตัว ยิงทิ้งก่อน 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 ตรงนี้เราผิดฮะ ตรงนี้เราผิด ตรงนี้เราแก้ ขอแก้แป๊บนึง ยิง creeper ทิ้งก่อน โอ้ย ผมไม่ ผมมา ผมมาผิดตรงเนี้ย เออ ตรงนี้เราไม่ต้องลดระดับมา ตรงนี้เราต้องต่อไปเหมือนเดิม อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องแบบนี้ แบบนี้ ยังไงดี คือ fence มันต้องอยู่ระดับนี้เนาะ เอ่อ โอเค โอเค รูปแบบมันประมาณนี้ อันนี้คือผมแก้เสร็จละ มาวิธีวิธีวิธีทำให้ monster วิธีทำให้ creeper ไม่ติดก็คือแบบอย่างเงี้ย ต่อน้ำมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ขุดลงหนึ่งบล็อก วาง fence ตรงนี้ fence ตรงบล็อกตรงนี้ แล้วอย่างนั้นคือพออย่างนี้เสร็จก็วาง soul sand ตรงนี้ fence มันจะดันเราขึ้นไปอย่างนี้ฮะ แล้วถ้ามีแล้วก็แล้วถ้าเกิดถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเป็นมอนทั่วไปมอนก็จะโดนผลักมาใช่ไหมผลักมาเสร็จก็ขึ้นไป ก็จบ โอเค เราไปดูเราไปดูแล้วกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่าผม เอ เอฟ เค ต่อแล้วกัน โอเคปะโอเคมาแล้วทุกคน อ่า มันก็จะติดตรงนี้สักพักหนึ่งมันก็น่าเดี๋ยวก็จะขึ้นไปได้ นี่ไงนี่ไงมันขึ้นมาละ มันตรงนี้ละฮะ ขึ้นมาขึ้นมา creeper เออ มาแล้วฮะตัวที่หนึ่งของเรา หนูทดลองตัวแรกของเรามาแล้วนู่นนี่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 มาฮะ เออ ติดกับ skeleton แล้ว skeleton ก็ยิงฮะ ยิงแม่นๆหน่อย skeleton ปิ้ว นี่ฮะ creeper ไม่สามารถไม่สามารถระเบิดตัวเองได้เพราะกฎของ creeper คือ creeper จะระเบิดก็ต่อเมื่อตัวเองอยู่ใกล้อยู่ใกล้ศัตรูนะ ซึ่ง skeleton อยู่ห่างจาก creeper ประมาณหกบล็อกนะ creeper ก็เลยไม่สามารถระเบิดได้ และถามว่าทำไม creeper ไม่ระเบิด iron golem เพราะ creeper กับ iron golem ไม่สามารถทำร้ายกันได้ ซึ่งเราซึ่งระหว่างที่ผมพูดอยู่นี้ creeper ก็ตายได้น้ำมือของ skeleton และเราได้แผ่นเสียงมาแล้วนั่นเอง โอเค ทุกคนก็มามาสำหรับคลิปนี้ชมนะคะชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกผู้ชมนะก็คือแบบก็ทำนานเหมือนกันนะ คือแบบว่าลุ้นตั้งนานลุ้นตั้งนานว่าฟาร์มนี้ใช้งานได้ไหมเนาะก็คือแบบนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ